ครับสวัสดีเสาร์วันที่9มิถุนายนพ.ศ. 2566สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนีแม่สี Uc พระโคซิ่งเหลและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเสาร์มื้อนี้ก็สีมารีวิวงัวตัวที่เปิดไปว่าย่ำแรงเด้อครับพี่น้องครับ เป็นแม่สาวท้องแรกท้อง6 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ ทับโตพอบามันเสื่องละพันน้ำบานนี่แหละครับพี่น้องครับ เมื่อวานผมก็จับงัวมาคำๆฝนก็ตกพร้อมครับพี่น้องครับกับท่านในเมืองงัวดีบันไดเด้อครับพี่น้องครับเสาร์นี้มาเมืองกะเพิ่นมีนมติงหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ติงหน่อยซ้ำตุ้มฉี่แมงวันนี่ครับแปะมองบ่เห็นเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าทางข้อก็ต้องแจ้งเด้อครับพี่น้องครับ ให้มันชัดเจนกับพี่กับน้องผู้ซื้อไปเลี้ยง ผู้บ่ถือก็หลายครับพี่น้องครับซุมื้ออย่าไปถือมันครับพี่น้องครับ นมติงบ่ใช่ปัญหาถ้านมบ่มี หัวนมบอดบ่มีน้ำนมให้ลูกกินนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับท้องชัดเจนบ่ต้องไปล่อผสมครับพี่น้องครับเอาไปล่อกินน้องเลยนะครับพี่น้องครับ สูง130บวกลบ2หัวล้นธรรมชาติโบดเครื่องดำ นี่ครับพี่น้องครับจับได้บายได้เด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวเชียงครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นชัดๆเด้อครับพี่น้องครับหางลำลามครับ เพื่อพี่น้องสิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับ24,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง 24,000 บาทนี่ทางทีมงานเฮาก็ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ โดยบ่ต้องมัดจำงัวไปฮอดบ้านฮอดซองก็ต้องเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับแต่แม่นสมัย ช่วงงัวแดงแลนๆก็บ่ได้ราคานี่เนาะครับพี่น้องพี่น้องก็คงสิเข้าใจครับอันนี้ทางคอกได้มา ถือกับแบ่งพี่น้องไปถือครับพี่น้องครับเห็นใจผู้ซื้อไปกันครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงให้มีกำไรทุกคนเด้อครับพี่น้องครับ 24,000 บาท ส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวเข่าของหลังบ่เตะพุ่นหรอครับพี่น้องครับจับได้บายได้ครับ ส่งดีๆครับพี่น้องครับ บ่ต้องรุ่นทองยากเด้อครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางคอกก็ว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันมักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังโทรมาต่อเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจทั้งคอกน้ำครับพี่น้องครับ ถ้าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันเอาความสะใจนี่ หนึ่งแหละครับทางคอกเกิดความเสียหายขาดทุนแน่นอนครับ เนื่องด้วยการไปส่งก็ต้องเติมน้ำมันรถเนาะครับพี่น้องครับค่ากับข้าวกับน้ำค่าจีปาถะต่างๆนานาครับพี่น้องครับ นับมือขายงัวกำไรก็แทบบ่มี ก็ให้เห็นใจกันน้ำครับพี่น้องครับเห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ ให้ซอยกันครับพี่น้องครับถ้าอยากได้อีหลีก็จังโทรมาครับพี่น้องครับ ถ้าโทรแล้วบ่เอานี่มันเสียโอกาสของผู้ที่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยง เสียโอกาสของทางคอกครับพี่น้องครับทางคอกก็บ่ได้ทุนหลายมาแต่ไสครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ที่ทางคอกลงคลิปดูๆนี่ ก็นำเรียนจังซี่นะครับทางคอกทุนหน่อยครับพี่น้องครับทุนหน่อย คนติดตามก็ยังท่านหลาย อาศัยว่าขายความจริงใจ ขายความดีให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่ารับชมคลิปซื้อไปครับพี่น้องครับ แบ่งกันไปเลี้ยงให้มีกำไรครับพี่น้องครับเพราะว่าทางคอกบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ครับพี่น้องครับคนติดตามก็บ่หลายครับ อาศัย ถ่ายสดอัดสดหม่องใดดีก็ลงหม่องใดบ่ดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับ นี่ครับแม่สาวท้องแรกสูง130บวกลบ2เป็นง่วงบดเครื่องดำหัวโล้นธรรมชาติ หนังหนาๆครับพี่น้องครับเอาไปร้อยกินน้องท้อง6 เดือนครับ24,000ส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลายเฮ็ดจังไดแต่ว่าอยากได้ก็ส่งเงินครับพี่น้องครับแต่ว่าก็พูดคุยกันหามัน300-400 กิโลก็ ซอยค่าน้ำมันกันเด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นว่า300-400 กิโลก็สิบ่ซอยค่าน้ำมันทางคอกก็ มันก็จนใจอยู่ครับพี่น้องบอกกันตรงๆเลยครับ ทั้งที่ขาดทุนงัวทั้งที่ขาดทุนค่าน้ำมันอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ24,000เด้อครับพี่น้องครับ24,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ สวยๆงามๆครับพี่น้องครับสวยๆงามๆทั้งคอกประกันทอง6 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ24,000 บาทครับ นี่ครับเอาไปใส่หญ้าใส่หยัง เปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วครับพี่น้องครับได้ทองพร้อมครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เห็นรอบๆครับ บ่มีหมกเม็ดครับทั้งคอกบ่ได้ขายคอนเทนต์ครับทั้งคอกขายงัวขายความจริงใจครับพี่น้องครับ อาศัยเอาความจริงใจอาศัยเอาความสัตย์ซื่อเข้าสู่ครับพี่น้องครับ เพื่อให้ผู้ซื้อไปสบายใจผู้ขายก็สบายใจแจ้งทุกอย่างครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นนมติงหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็ผู้ที่รับได้ก็จงซื้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวกันนะครับพี่น้องครับปรึกษากัน มันต้องบ่ได้มีปัญหาเวลาไปจัดส่งครับพี่น้องครับ ถ้าคนในครอบครัวบ่มักนำก็แนะนำอย่าซื้อครับพี่น้องครับมักก็ให้มันมักนำกันครับพี่น้องครับเลี้ยงเป็นเงินฝากเงินออมนี่ครับออกลูกมาก็เป็น งัว20,000ไปถึง30,000แล้วครับพี่น้องครับ30,000กว่าแล้วครับพองัวทรงนี้ครับพี่น้องครับ ครับ แม่สาวทองแรก24,000 บาททอง6 เดือนนะครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากเข้าไปเมืองคลิปฝากแนะนำคนที่อยากมีงัวเลี้ยงเข้ามาเมืองคลิปช่องเฮาได้เด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับขอความเมตตาขอความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เพราะว่าผมผู้บอกอยู่นี่ก็รับจ้างเฒ่าแก่กินเงินครับพี่น้องครับรับจ้างเฒ่าแก่ขายงัวเฮือนครับขายได้ก็จังได้กินเนาะครับพี่น้องครับก็ซ้ำเฮ็ดงานโรงงานเฮือนครับพี่น้องครับเห็นใจผมนำครับพี่น้องครับ กำไรก็บ่ได้เอาอหย่างหลายมากมายเด้อครับพี่น้องครับ บางโตขาดทุนก็มีครับนำเรียนตรงๆครับพี่น้องครับขาดทุน4-5,000ก็มีครับ แต่ว่าก็ต้องขายเพราะว่ามันเป็นอาชีพครับ จะว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้องครับก็ต้องสู้กันไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ24,000 บาท ส่งฟรี200 กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ สวยๆงามๆสดๆครับพี่น้องครับเอาไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ